มิตรดีมีค่ามากกว่าทรัพย์ อย่าเห็นแก่ประโยชน์หรือทรัพย์จนถึงกับทำลายน้ำใจมิตร โอวาทธรรมของหลวงพ่อจรัญ ลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวเจ้าเรือนเนี่ยถือว่าโคจรไปในตำแหน่งไม่ค่อยโอเคนะไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ ไปอยู่ในตำแหน่งของเรือนมรณะนะพอไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยนะครับก็ต้องแปลว่าจะทำอะไรจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับจะคิดจะวางแผนจะลงทุนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ เสียทรัพย์นะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แต่มาดูในเรื่องของดาวทรัพย์แล้วเนี่ยนะมีพระเกศเข้ามาเกื้อหนุนเรือนชะตานั่นแสดงว่า จะสามารถนะครับหมุนเงินได้หาเงินได้นะในกลุ่มการค้าการธุรกิจเนี่ยนะหมุนเงินได้ค้าขายแล้วได้กำไรกลับเข้ามา แต่พอค้าขายได้กำไรกลับเข้ามานะครับก็ต้องเอาไปลงทุนเพิ่มนะไปซื้อของเพิ่มไปซื้อ สินค้าเข้ามาเติมอีกนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะดังนั้นถ้าใคร ในแง่ของธุรกิจถ้าใครคิดจะลงทุนนะครับพอได้กำไรมาก็ต้องลงทุนต่อนะครับในช่วงครึ่งแรกของของเดือนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีเหตุนะครับอ่าอย่างไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะเพื่อนๆมาขอยืมเงินยืมทองอะไรต่างๆนานาเนี่ยพอให้ไปแล้วก็ดูกำลังของตัวเองด้วยนะว่าไหวไม่ไหวนะเพราะว่าในแนวโน้มระยะยาวนะครับอาจจะยังติดขัดนะครับอยู่เป็นหนึ่งเนืองนะครับสำหรับกลุ่มคนที่เข้ามาขอเราเนี่ยนะมาขอยืมเงินเรานะดังนั้นในเดือนพฤศจิพฤศจิกายนนะครับ ถ้ามีเงินมีปัจจัยเข้ามาแล้วถ้าจะไปลงทุนเพิ่มนะถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะครับแต่อย่างที่บอกนะคะดาวพระศุกร์เราเนี่ยไปโคจรอยู่ในเรือนของมรณะมหาจักรจะทำอะไรมันต้องระมัดระวังหน่อยนะจะต้องรอบคอบหน่อย รอบคอบยังไงล่ะถ้าเราไม่มีความรู้ถ้าไม่มีความรู้นี่คือแบบว่าปล่อยทิ้งไปเลยนะไม่ต้องลงทุนเลยนะอะไรที่เราไม่รู้อะไรที่เราไม่รู้จริงเนี่ยจะมาหวังพึ่ง ดวงจะมาหวังพึ่งว่าลงทุนแล้วเดี๋ยวมันจะฟลุกนะได้เงินกลับมาได้กำไรกลับมา ถ้าใครคิดในเรื่องของความฟลุกเนี่ยนะเดือนพฤศจิกายนนะอาจจะพลาดนะพลาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปไงแต่พอดาวไปตกเรือนของมรณะเนี่ยเอาประสบการณ์เก่าๆนะครับประสบการณ์เก่าๆของเราที่เคยผ่านมาเนี่ยว่าเรื่องที่กำลังจะทำจะต้องลงทุนไปเนี่ยนะ เรามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนแล้วสิ่งเดิมๆนะที่ที่ในรูปแบบเนี่ยเราเคยพลาดแล้วหรือยังถ้าเราเคยพลาดแล้วเนี่ยเอาความพลาดนั้นนะมาเป็นครูมาเป็นตัวศึกษานะครับก็จะทำให้ฝ่าฟันฝ่าฟันผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนานานั้นไปได้ แต่ถ้า ไม่รู้แล้วไม่ศึกษาเพิ่มเติมนะไม่ไม่ลุยนะ อย่างนี้นะเดี๋ยวพลาดเลยนะเดี๋ยวพลาดครั้งใหญ่นะครับดังนั้นถ้าใครคิดจะลงทุนอะไรนะ ในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนะครับจะต้องศึกษาสิ่งเหล่านั้นให้ดีก่อนนะเพราะมันมีตัวยั่วไงตัวยั่วในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนานานั่นนะเข้ามา ตัวยั่วคืออะไรคือดาวพระราหูนั่นแหละนะที่กุมลัคนา เรือนชะตาที่ทับลัคนาเรือนชะตาอยู่เนี่ยแล้วจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะไปจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย ดังนั้นในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดูการเงินแล้วเนี่ยนะไปตกในตำแหน่งที่ จะไปเหตุที่ทำให้ว่าได้มาปุ๊บนะก็ต้องจ่ายออกไป ได้มาจากที่อื่นก็ต้องเอาไปเสียกับอีกส่วนส่วนหนึ่งนะซึ่งมันคนละไม่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยนะดาวทั้งได้กำไรนะได้กำไรในลักษณะแบบหมุนเงินเข้ามาเนี่ยมันมีเข้ามาแต่มันมีดาวของการขาดทุนใหญ่กว่าอีกนะ ดังนั้นนะจะลงทุนทำอะไรนะต้องอ่าเผื่อได้เผื่อเสียนะชั่งใจให้ดีๆแล้วก็หาความรู้ให้แน่นนะครับเพราะดาวไหลออกอะเงินไหลออกอะมันมากกว่าดาวไหลเข้านะอันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับแต่ถามว่าจะหมุนเงินคล่องไหมก็มองว่า คล่องมืออยู่นะครับไหลเข้าหมุนเข้าหมุนออกแบบนี้นะ ถ้ามันจะให้ดีๆขึ้นนะครับก็ต้องรอหลังช่วงหลังเดือนกลางๆเดือนพฤศจิกายนไปก่อนแล้วนะครับจะมีทางด้านการเงินเข้ามานะเขาเรียกว่าพอ ได้รายรับเข้ามาก็สามารถเก็บอยู่ได้นะครับอารมณ์ประมาณ แบบนี้นะครับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยดาวเจ้าเรือนไปตกในเรือนของมรณะเนี่ยพอไปตกมรณะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะตัวเราป่วยนะหรือว่าบริวารป่วยหรือว่าพี่น้องป่วยนะบางครั้งเราต้องเอาเงินเราเนี่ยไปช่วยเหลือไงนะเงินมันเลยต้องจะไปจ่ายในลักษณะแบบนี้บางคนมีบุตรบุตรจะต้องไปทำอะไรไปผ่าตัด ไปเสียเงินเสียทอง ในการรักษา สุขภาพนะครับทั้งของตัวเราทั้งของบริวารทั้งของคนในครอบครัวเนี่ยรายจ่ายมันมารอนะหลายหลายหลายอย่างอยู่นะครับดังนั้นจะทำอะไรเดือนนี้นะครับระมัดระวังนิดหนึ่ง มาพูดถึงในเนื้องานกันบ้างนะครับอย่างในเนื้องานเนี่ยถามว่าพฤษภเองเนี่ยผ่านได้อยู่แล้วแหละนะเพราะเป็นคนที่มีความอดทนนะสูงแต่งานในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับจะต้องเป็นงานที่เวลามันสมมติไม่มีงานมาหลายๆตัว เราต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับการงานเนี่ยทีละเรื่องทีละเรื่องไปนะครับโดยการอย่างที่บอกนะเอาประสบการณ์เก่าๆนะครับเอามาใช้นะในการแก้ไขปัญหาทีละส่วนทีละส่วนไปไม่งั้นถ้าเราจับทีเดียวหลายๆอย่างนะพร้อมๆกัน เดือนนี้เป็นเดือนพลาดนะครับมีโอกาสพลาดพลั้งนะเสียทีนะครับ ได้แต่ถ้าใครใช้ประสบการณ์เก่าแล้วก็ค่อยๆจับเป็นเรื่องๆไปนะจะถือว่าสามารถ ทำได้และได้ผลงานออกมาเป็นอย่างดีด้วยอันนี้คือส่วนที่หนึ่งก่อน อีกส่วนส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าใครเนี่ยนะครับมีงานเก่างานค้างหรือบางทีคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเราไปเอารูปแบบเดิมรูปแบบเก่านะครับที่เราเคยทำเอาไว้ประสบการณ์เก่าๆของเราเนี่ยแหละ ที่เคยผ่าน ในเรื่องเนื้องานตรงนั้นมานะเอากลับมาทำเอากลับมาแก้ไขเนี่ยรับรองดีแน่นอนนะครับทีนี้ในเรื่องของงานเก่างานค้างเนี่ยเราไปดูเลยนะอันไหนที่มันค้างมันเก่านะเราขุดออกมาให้หมดนะเขาเรียกว่าดินพอกหางหมูจะหมดลงไปแล้วนะเดือนนี้เป็นตัวเริ่มที่ดีนะครับที่จะทำให้ เรื่องที่มันค้างคานะในทุกๆเรื่องเนี่ยเอามาเคลียร์นะเอามาสะสางไป อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์ที่ดีได้ผลดีกลับเข้ามาตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวเจ้าเรือนเราตกในเรือนของมรณะเนี่ยข้อเสียมันจะมี มากกว่าข้อดีนะครับเราก็เลยต้องเอาเรื่องเสียๆนี่แหละกลับมาให้มันกลายเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเป็นในส่วนของเรื่องของการแก้ไขนะแก้ไขสิ่งต่างๆที่เคยผิดพลาดไปนะมันจะกลับจากร้ายมากลายเป็นดีให้ให้กับดวงชะตานี้ได้ถ้าระหว่างตัว ตัวพฤษภเองเนี่ยกับหัวหน้างานนะ มองว่าช่วงเดือนนี้นะก็ยังคงมีความอึดอัดต่อกันนะมีความเครียดต่อกันอยู่นะเราก็ต้องเครียดกับองค์กร ของเราเนี่ยไปสักระยะหนึ่งก่อนนะเพราะบางทีเขาคาดหวังนะครับในเรื่องของผลสำเร็จนะต่างๆนานาที่จะทำให้กับองค์กรนะครับมันก็เลยจะต้องมากดดันเราบ้างนะครับเราเองก็สามารถแก้ไขปัญหาได้แหละนะใช้หลักวิธีแบบที่กล่าวไปข้างต้นนะครับก็จะสามารถผ่านผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนานานั้นเข้ามาได้นะครับถ้าใครที่คิดอยากจะสมัครงานใหม่นะอยากจะหางานใหม่ มองว่าเราจะต้องหางานนะสมัครงาน เกี่ยวกับบริษัทนะที่เรามีประสบการณ์นะครับเพราะบางทีเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเห็นว่าบางทีบางคนเปลี่ยนสายได้โยกสายได้นะแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยังไม่ใช่ช่วงจังหวะโยกสายนะมันจะต้องเป็นจังหวะสายเดิมนะบริษัทที่จะต้องมีเนื้องานเดิมๆให้กับดวงชะตาก่อนนะถึงจะมีโอกาสดีถึงจะมีเกณฑ์ดีนั้นกลับเข้ามาซึ่งเราสามารถนะทำได้ตลอดทั้งเดือนเลยโปรยใบสมัครกระจายใบสมัครไปนะกว่าจะเรียกสัมภาษณ์นู่นนะก็ กลางๆเดือนไปก่อนนะกลางๆเดือนไปก่อนนะไม่ว่าจะเรียกสัมภาษณ์เรียกเข้าไปไปเจรจาข้อตกลงอะไรต่างๆถือว่าดาวดีนะมันมันก็มีไงนะครับหรือบางคนที่คิดว่ามาอยู่ที่ใหม่แล้วโอ้ไม่โอเคเลยนะมีแต่ความขัดแย้งมีแต่ปัญหาอยากจะกลับไปที่เดิมได้ไหมนะก็ต้องตอบว่าสามารถทำได้ด้วยนะครับก็ลองอ่าไปพูดไปเจรจาดีๆนะครับก็จะสามารถ กลับไปทำที่เดิมนะได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดาวที่มามีองค์ประกอบในลักษณะแบบนี้เราก็ต้องอ่าทำในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะทีนี้ถ้าอยากจะได้แบบ แนวใหม่ๆเลยนะแนวใหม่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอไปช่วงจังหวะอื่นนะหมายถึงการสมัครงานที่ใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับรูปแบบงานเดิมนะ จะต้องไปช่วงจังหวะเดือนอื่นนะครับที่ไม่ใช่เดือนพฤศจิกายนนั่นเอง ในเรื่องของความรักนะครับ เรื่องของความรักนะผมยังมองว่านะยังมีแนวโน้มของการ มีปากเสียงกันเกิดขึ้นอยู่นะครับตลอดทั้งเดือน ระหว่างพฤษภเองกับคนรักเนี่ยไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่านะครับยังมีปัญหาอยู่ทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักในเดือนนี้นะ ถือว่าต้องพฤษภเองนะจะต้องปล่อยวางไปก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปแตะอย่าเพิ่งเข้าไปวุ่นวายมากนักนะครับเดี๋ยวจะพานทำให้เรื่องอื่นๆนะครับเสียหายไปด้วยนะเพราะนั้นเรื่องความรักถือว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะปล่อยให้ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ปล่อยให้ระยะเวลามันผ่านไปแล้วหลายๆอย่างก็จะกลับมาดีได้นั่นเองครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและก็ตัวผมด้วย ในช่อง Facebook อะครับ ผมได้ทำดวงรายวันนะ ชี้เป็นเรื่องๆไปก็ลองเข้าไปติดตามนะ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็น ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยปราศจากทุกภัยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ